สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาในช่องของเอมนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยววันนี้ให้ไพ่เล่าเรื่องเนาะว่าสถานการณ์ของแต่ละท่านแต่ละคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้วันนี้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ เดี๋ยวขอเช็คนะคะ เป็นสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะคะ ใช้ไพ่ Oracle นะ ว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะยกระดับมาตรฐานนะคะ ให้เห็นว่าเหมือนอยู่ในช่วงการยกระดับมาตรฐานอะไรบางอย่าง Memory ความทรงจำ หวงแหนความทรงจำของคนที่เรารักนะคะ เหมือนว่าหลายๆคนนะช่วงนี้อาจจะต้องวางพลังงานเก่าๆนะคะ วางพลังงานเก่าๆ วาง วางความรู้สึกความทรงจำเก่าๆเพื่อจะได้เป็นการยกระดับนะคะ ของตัวเองขึ้นมา อ่ะเดี๋ยวเอมขอขยาย ขอขยายหน่อยสักสามใบนะคะ อืม หลายคนในที่นี้นะคะ การยกระดับ อ่า อาจจะหมายถึงการยกระดับทางจิตวิญญาณได้ด้วยนะ เซนส์สัญชาตญาณที่ยกระดับในจุดที่สูงขึ้น บางคน อ่า บางคนนะคะ เซนส์ก็เหมือนจะเริ่มเปิดมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะ การรับรู้การสัมผัสอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับด้านจิตใต้สำนึกนะคะ เพิ่มขึ้นมากขึ้น โอ้ แล้วก็อยู่ในช่วงของการปฏิบัตินะคะ การทำสมาธิ การปฏิบัติ การอยู่กับตัวเอง มีครูบาอาจารย์นะคะ ในการช่วยสนับสนุนในการยกระดับจิต จิตใจ จิตวิญญาณอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะ หรือหลายๆคนอาจกำลังจะแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ เพื่อกำลังจะได้รับสิ่งใหม่ๆ ภารกิจใหม่ๆ การเลื่อนระดับของตัวเอง จริงๆนะคะ เหมือนเหมือนมาขยายให้เห็นเลยนะ ว่าอยู่ในช่วง หลายๆคนกำลังอาจจะพยายามหลุดออกจากความทรงจำอะไรเดิมๆ ที่มันยังเป็นการปิดกั้น การบล็อกอะไรบางอย่างไว้นะคะ เพื่อการยกระดับทางจิตวิญญาณที่สูงขึ้น เมื่อยกระดับขึ้นนะคะ เดี๋ยวเหมือนเซนส์จะมีมากขึ้นเพิ่มขึ้น เพื่อจะต้องไปทำอะไรบางอย่าง เพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ วันนี้มาในทิศทางนี้เนาะ เพราะว่าไพ่เห็นไปในทิศทางนี้นะคะ อ่ะ แล้วแต่ แล้วแต่วันเหมือนกันนะ เซนส์สัญชาตญาณนะคะ สัมผัสที่หกนะ ให้เห็นวันนี้นะคะ ว่ามีการยกระดับการเลื่อนขึ้นนะคะ ของคนที่เข้ามา เหมือนว่าถ้ายกระดับทางเกี่ยวกับเรื่องของ จิตใจสภาพความรู้สึกหรือเซนส์สัมผัส ภายนอกอะค่ะ ก็จะยกระดับตามไปด้วยนะ เพราะว่าความเป็นราชาถือไม้เท้า คือเป็นคนที่ เป็นคนที่เก่งชาญฉลาดมีเสน่ห์ หรือหมายถึงแบบกำลังจะได้งานอะไรใหม่ๆที่จะ ต้องทำ ต้องไปรับผิดชอบอะค่ะ แล้วเหมือนว่าเราต้องยกระดับภายในจิตใจก่อน ก่อนที่จะได้รับผิดชอบหน้าที่อะไรใหม่ๆบางอย่างแบบนี้ได้ด้วยนะ อืม อันนี้มัน ดีดออกมาเนาะ หนึ่งถ้วยนะคะ เซนส์สัญชาตญาณ ความอบอ้อมอารีนะคะ หรือหลายๆคนนะคะ ที่วันนี้เข้ามาชมนะ อาจจะเป็นคนเกิดธาตุน้ำนะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ อืม จริงๆด้วยนะคะ กำลังจะมีงานอะไรใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม นะ อาจจะได้ต้องรับผิดชอบอะไรเพิ่มขึ้น แต่มองว่า เอ่อ เอ็ม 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 มองอย่างนี้นะ เหมือนจะไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นนะคะ การยกระดับภายภายในจิตใจอะค่ะ ทำให้ไปอยู่ในจุดที่ดีขึ้นมากๆเลย เป็นสิ่งอะไรที่อาจจะต้องทำใหม่ๆนะคะ ออกจาก แล้วก็เหมือนอาจจะต้องออกจากจุดเดิมนะคะ ทิ้งสิ่งเก่าๆออกไป นะ เห็นชัดอยู่เนาะ อืม จริงๆหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้อ่ะ เออ เอ็มมองแบบ เอ็มมองว่าเป็นคนที่ เป็นคนที่ ก่อนหน้านี้มีการ ยกระดับมา มาแล้วนะคะ แล้วเหมือนจะยกขึ้นไปอีกนะ ทางเกี่ยวกับภาวะจิตใจอะนะคะ หรือเซนส์สัมผัสอะไรบางอย่างนะ ให้เห็นว่าจะมีมากขึ้นไปอีก อืม เหมือนจะมีอะไรบางอย่างที่แบบ มาแบบกระทันหันเลยอะค่ะ มาแบบกระทันหัน กระทบเข้ามาแบบกระทันหัน นะ ถ้าเป็นเรื่องของ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอเปิด เปิดเพิ่มไปก่อนนะคะ หรือก่อนหน้านี้อาจจะไปเจอเรื่องราวอะไรบางอย่างมาก็ได้นะคะ ในเรื่องของความรู้สึกนะ ว้าว ไม่รู้แหละ เดี๋ยวอะไรบางอย่างที่มันจะเข้ามาแบบกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของปาฏิหาริย์ก็ได้ หรือแบบอยู่ๆมันจะเกิดความแบบ มันจะเกิดความเข้าใจอะไรบางอย่างในแบบทันทีทันใดได้ด้วยนะคะ เมื่อเกิดความเข้าใจอะไรบางอย่างในในทันทีทันใดอ่ะ มันเหมือนมันจะไปช่วยในเรื่องของการหาเงิน การออกจากจุดเดิมๆ การหาเงินอสังหาเงินก้อนครอบครัว นะคะ มันมันเหมือนมันจะมีภาวะอะไรบางอย่างที่มันเข้ามาแบบ เหมือนเข้ามาในในความคิดในความรู้สึกในจิตวิญญาณเราอะค่ะ เข้ามากระทบแบบทันทีแล้วแบบ มันทำให้เรารู้สึกแบบ มันโพล่งออกมาค่ะ เออเอ็มมองเป็นเรื่องแบบนั้นนะ แล้วแล้วเดี๋ยวมันจะช่วยในเรื่องของการหาทรัพย์หาเงินหาทองได้ด้วยอะค่ะ อืม เพราะก่อนหน้านี้เอ็มก็มองว่าเป็นคนที่ถ้าระดับทางด้านภายในจิตใจอะไรอย่างเงี้ย ระดับจิตวิญญาณเอ็มมองว่าค่อนข้างจะสูงพอสมควรแล้วนะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ แต่ว่ามันเหมือนแบบ เข้ามากระแทกอะไรบางอย่างอีก เพื่อให้ได้ไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องของเรื่องทรัพย์เรื่องภายนอก การงานที่จะต้องไปจัดการดูแล อืม เห็นไหมคะ เงินเงินเอ็มมองอย่างนี้นะ เงินจะมาจากกลุ่มสังคมจาก กลุ่มก้อนสังคมกัลยาณมิตร อืม โอ้ บอกเลยว่าสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เซนส์สัญชาตญาณไม่ธรรมดาเลยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของสภาวะทางภายในนะ จิตสัมผัสเซนส์สัญชาตญาณเอ็มมองว่าไม่ธรรมดา โอ้เป็นคนที่แบบอาจจะเป็นคนที่แบบ เหมือน อ่ามีสัมผัสที่หกอย่างรู้ มีเซนส์ แล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีอะไรกระแทกเข้ามานะคะ ให้มีความชำนาญความเก่ง นะคะ ความชาญฉลาดในด้านของความคิดการจัดการปัญหา นะ ในเรื่องของงานในระบบเรื่องของการจัดการเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ หรือถ้าใครทำธุรกิจอยู่อ่ะ อาจจะหลายๆคนอาจจะทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจในครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะ หรือเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาแบบนี้ก็ได้ด้วยนะ เหมือนมันจะโล่งขึ้น โฟลว์ขึ้นนะคะ อืม แล้วก็กำลังจะมีงานใหม่ๆเข้ามานะ จะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอ็มขอขยายดู The Tower หน่อย อืม กำลังจะมีโอกาสอะไรเข้ามาแบบ รวดเร็วนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องในทิศทางของความรักนะ อาจจะ อาจจะมีคน กำลังดึงดูดในเรื่องของความรักเข้ามาได้ด้วยนะคะ ดึงดูดในเรื่องของความรัก ดึงดูดในเรื่องของโอกาส อืม ออกจากอะไรในจุดเดิมๆนะคะ เพื่อเติมเต็มความสุขตัวเองที่มากขึ้น นะคะ เหมือนสร้างภูมิปัญญาอะไรมา มีความพร้อมมากๆพอสมควร อู้ เดี๋ยวเอ็มขอดู อ่ะ เงินจะได้จาก อืม ไพ่ตกเนาะ เงินจะได้จากกลุ่มสังคมกับสิ่งที่เราทำคู่ค้าการค้า นะคะ เหมือนจะเคลียร์อะไรได้ดีมากขึ้น การเงินก่อนหน้านี้ถ้ามีการติดชะงักนะ เดี๋ยวมันจะดีนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องการเงิน เก้าเหรียญ เก้าเหรียญ สิบเหรียญขึ้นมาให้เห็น นะคะ แล้วก็ เอ่อ มองว่าไปพัฒนาระดับจิตใจ แล้วเหมือนยกระดับ พัฒนา เอ่อ บุคลิกภาพภายนอกด้วยนะคะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้วันนี้นะ อืม อาจจะมีการเข้ามาของในเรื่องงาน หรือเข้ามาในเรื่องของตัวบุคคลแล้วนำพาเรื่องงานมาให้ได้ด้วยนะคะ คอยใบ ว้าว เป็นเรื่องของความรักได้ด้วยนะ กำลังถ้าใคร ถ้าใครที่ยังโสดอยู่นะคะ มีเกณฑ์ว่า มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคนที่ คนนี้เหมือนเขาจะรู้จักเราแล้วนะคะ อาจจะคอยส่องคอยมองเราอยู่ก็ได้นะ มีเกณฑ์ว่าจะเข้ามาแบบกระทันหันได้นะคะ แต่ก็รอรอดูแล้วกันเนาะ เอ็ม เอ็มมองว่าไม่ ไม่ ไม่เกินหนึ่งเดือนสองเดือนนี้นะคะ เพราะว่าไพ่ของความรวดเร็วเกิดขึ้น มันมี The Tower ด้วยนะคะ ไพ่ของความรวดเร็วเกิดขึ้น เพราะเหมือนว่าเอาตัวเองออกจากอะไรเดิมๆออกมาได้นะคะ ถ้าก่อนหน้านี้ไปเจอความสัมพันธ์ไม่ดีเหมือนละความสัมพันธ์ไม่ดีออกไปแล้วนะคะ หรือถ้าเป็นคนเก่ากลับมา แต่เอ็มยังไม่เห็นไพ่ของการวนกลับนะ แต่ทีนี้เหมือนว่าคนที่มาเขาน่าจะรู้จักเราอะค่ะ มีการก่อนหน้านี้อาจจะมีการคอยส่องคอยมองเราก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของงาน เอ็มมองว่างานเนี้ย เอ่อ มันจะส่งผลดีกับเรามากๆ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ มอบโอกาสงานมาให้ แล้วเป็นงานที่เราทำแล้วมันรู้สึกว่ามันตรงกับจริตของเรา เป็นงานที่เราทำแล้วเรารู้สึกว่ามันใช่ นะ แล้วก็หลายๆคนนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของทางจิตวิญญาณ มีเกณฑ์ว่าภารกิจอะไรที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย เหมือนจะเข้ามาแล้วมันเป็นภารกิจที่อาจจะทำเป็นคู่ก็ได้นะคะ หรือ สิ่งที่เราทำหลังจากเนี้ยไปอะค่ะ เหมือนจะได้เพิ่มการเรียนรู้อะไรบางอย่างให้กับตัวเรา แล้วเหมือนเป็นการเสริมบารมี เสริมสร้างบารมีให้กับตัวเรายิ่งขึ้นไปอะค่ะ เออ เอ็มเห็นเป็นประมาณนี้นะ แล้วหลังจากนี้ไปเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เดี๋ยวขอให้ไพ่ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ทำคลิปแบบยาวเกินอะไรเงี้ยนะคะ พูด พูดไม่เยอะเท่าไหร่ เอาแบบ น้ำอาจจะไม่เยอะนะคะ <laughs> แล้วแต่วันเหมือนกันนะ บางวันก็อธิบายยาวเลยอะไรเงี้ยค่ะ บางวันก็อธิบายสั้นๆนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้มี มีน้องคนนึงค่ะ เอ่อ เขาเข้ามาดูคลิปแล้วเขาบอก เขาไม่เข้าใจที่เอ็มพูดอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ว่ากันเนาะ อ่า ถ้าใครฟังแล้วเข้าใจอะค่ะ ก็ฟังต่อ แต่ถ้าฟังแล้วไม่เข้าใจอะค่ะ ก็สามารถเลื่อน เลื่อนคลิปผ่านได้เลยนะคะ บางคนก็บอกว่าฟังแล้วแบบพูดอะไรทำไมมันดูฟังแล้วมันดูยากจังอะไรเงี้ย อ่ะ เอ็มขอ เอ็มขอดูอีกสักสิบใบนะคะว่า ว้าว กำลังมีโอกาสอะไรเข้ามาจริงๆนะคะ เหมือนการยกระดับพลังงานของคุณนะคะ กำลัง มัน มันทำให้คุณจะได้โอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซนส์ของคุณที่จะยกระดับสูงขึ้น หรือเป็นโอกาสใน ในแบบโลกโลกอะนะ อืม เดี๋ยวเอ็มขอดูเพิ่มเติมด้วยนะ อาจจะมีคนเข้ามาชอบมาจีบได้นะคะ โอ้ เอ็มมองเป็นเรื่องของเซนส์นะ เซนส์สัมผัสสัญชาตญาณ การหยั่งรู้จิตวิญญาณนะคะ เหมือนจะสูงขึ้นกว่าเดิมไปอีกนะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้วันนี้นะคะ อาจจะแบบลึกนิดนึงนะ วันนี้แบบ อาจจะเป็นแค่เฉพาะกลุ่มนะคะ อืม เกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวด้วยหรือเปล่า พระหน้าที่ความรับผิดชอบ เอ่อ เอ็ม เอ็มเคยเห็นนะ แบบ อย่าง อย่างบ้านเอ็มอะค่ะ เขาจะเป็นแบบ เหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างเป็นของ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลที่เขาสืบเนื่องกันมาเนาะ นะคะ เอ่อ อาจกำลังจะแบบ หรือบางคนนะ เป็นอะไรบางอย่างที่แบบอาจจะต้องสืบเนื่องมาจากของต้นตระกูลอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เหมือนจะมีภารกิจอะไรบางอย่าง ถ้าใครสำหรับมา มาทางสายจิตวิญญาณ มาทางสายแบบ ที่มีตั้งแต่ของต้นตระกูลมาเลยนะ เป็นไปได้ด้วยนะคะ อาจจะแบบสืบทอด รับทอดอะไรบางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนักพยากรณ์นะคะ หรือเป็นอะไรบางอย่างที่คอยชี้แนะแนวทางผู้อื่นนะคะ เหมือนจะต้องรับภารกิจอะไรบางอย่างจาก เหมือนมันสืบเนื่องเป็นของต้นตระกูลมา เรื่องเซนส์สัญชาตญาณอะไรบางอย่าง แล้วกำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างเร็วๆนี้ เอ็มมองว่าวันนี้เป็นพลังงานเฉพาะ ค่อนข้างจะเฉพาะนะ อืม เดี๋ยวเอ็มจะตีทางโลกด้วยนะคะ เดี๋ยวขอเปิดไพ่ให้ครบก่อน แต่ทีนี้ด้วยความแบบ มันมาตั้งแต่ มันมาตั้งแต่แรกๆแล้วเนาะ เป็นเรื่องของการยกระดับพลังงานจิตวิญญาณนะคะ อ่ะ มีการเลื่อนขั้นเลื่อนเลื่อนระดับทางด้านเซนส์สัญชาตญาณนะคะ อะไรก่อนหน้านี้ที่มันไม่ที่มันปิดกั้นอึดอัดไว้มีการเคลียร์ นะ การเงินเขาเดี๋ยวการเงินการทองจะเข้ามาด้วยนะคะ ว้าว อ่ะ ถ้าในแบบของโลกโลกเลยนะ มีเกณฑ์ว่าถ้าสำหรับคนโสด มีเกณฑ์ว่าจะมีคนเข้ามานะคะ ในเร็วๆนี้เหมือนจะนำโอกาส หรือจะมาชอบมาจีบ มามายื่นข้อเสนออะไรดีๆให้กับเรา อาจจะเป็นคนทางไกลนะคะ อยู่ไกลกันนะคะ แต่มันมีความเป็นคู่ทรัพย์กันนะคะ เหมือนมาแล้วส่งเสริมในเรื่องของทรัพย์นะคะ ถ้าสำหรับคนโสดนะ ก่อนหน้านี้ใครยังไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรนะ โสดมานานอะไรแบบนี้นะคะ มีเกณฑ์ว่าจะมีคู่เร็วๆนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะได้เจอกันเร็วๆนี้แล้วนะคะ เป็นคนทางไกล มีเกณฑ์เดินทางจะมาหากัน แล้วการเข้ามาของคนนี้ค่ะ เหมือนจะช่วยในเรื่องของการ อ่า ในเรื่องของทรัพย์เหมือนอยู่คู่กันแล้วแบบ เหมือนทรัพย์มันจะเพิ่มพูนนะคะ นะ ถ้าเป็นในเรื่องของงาน อาจจะมีคนนำโอกาสอะไรบางอย่างมาให้เราในเรื่องของงาน แต่เป็นโอกาสที่เขาจะไม่ได้เปิดเผย เขาอาจจะเห็นความสามารถอะไรบางอย่างในในตัวเรานะคะ แต่เขาจะแบบมาให้แบบเงียบๆ ลับๆ ไม่ได้เปิดเผยให้ใครรู้ แต่โอกาสเนี้ยอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยๆก็ได้นะคะ โอกาสนี้อาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยๆ หรือแต่มองว่ามันเป็นงานที่เมื่อเราทำอะค่ะ ความรับผิดชอบมันสูง มันเหนื่อย แต่เราทำแล้วมองว่าเราจะชอบกับโอกาสใหม่ๆนี้ แล้วมันตอบโจทย์ในเรื่องของเงินมากๆ อืม เพราะ เพราะว่าในพื้นดวงมันได้เห็นถึงความเป็น อ่า ในอนาคตอันใกล้มันเป็นสิบเหรียญกับสามเหรียญด้วยเนาะ เหมือนว่าเงินก้อนนะคะ มันจะได้มาจากเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มกัลยาณมิตรสังคมนะคะ คู่ค้าค้าขายอะไรแบบนี้ด้วยนะ ถ้าก่อนหน้านี้แบบค้าขายมันดูเงียบๆไป มันดูแบบ มันดู มันดูแบบไอ้นี่ไปเดี๋ยวจะมีโอกาสของแบบของลูกค้าของการยื่นข้อเสนออะไรมานะคะ ที่จะทำให้เราได้ตัวเงินตัวทองอ่ะ <laughs> ไม่ใช่อะ ในเรื่องของเงินของทอง เข้ามานะคะ เออ ตายแล้วไปตัวเงินตัวทองแล้วนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอ็มขอ ขอดูอีกสักสามใบนะคะว้าว leadership นะคะ เหมือนโอกาสที่กำลังจะเข้ามาค่ะ มันจะ มันจะยก ยกระดับให้คุณเป็นผู้นำนะคะ เหมือนคุณจะเป็นผู้นำจากโอกาสที่กำลังจะเข้ามาค่ะ หรือก่อนหน้านี้มีการสืบเนื่องอะไรมาจากในทางด้านของครอบครัวนะ เหมือนคุณจะนำ คุณจะเหนือกว่าคนทุกๆคนในครอบครัวค่ะ หรือธุรกิจหรืองานที่คุณทำ คุณจะเป็นหัวค่ะ เหมือนคุณจะเป็นผู้นำอ่ะ คุณจะนำผู้คนนะคะ เหมือนทุกคนจะต้องคอยดูคุณคอยตามคุณนะคะ หรือก่อนหน้านี้ถ้าใครทำทำในทิศทางแบบเดียวกับคุณมา ก็เหมือนทำไม่ได้เหมือนคุณ แม้กระทั่งในเรื่องการสืบทอด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพยากรณ์ จิตวิญญาณ หรือแม้กระทั่งทางโลกก็ตามที่ได้สืบทอดกิจการอะไรบางอย่างบางอย่างมาจากครอบครัวนะ ดูว่าคุณคุณจะเหนือทุกๆคนในครอบครัวนะคะ ว้าว ดีมความฝันนะคะ เชื่อในความฝันของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้คุณมีความคิดความฝัน ว่าในทิศทางชีวิตของคุณจะเป็นไปในทิศทางไหน ในด้านไหนให้คุณเชื่อในความฝันของคุณ เพราะคุณมีศักยภาพความเป็น leadership อะค่ะ ความเป็นผู้นำคุณมีศักยภาพมากๆนะคะ ให้ให้จงเชื่อในความฝันของคุณนะ Believe in your dream นะคะ ว้าว อ่ะ ใบนี้จะออกมาบ่อยหน่อย ก้าวกระโดดแห่งความศรัทธา นะ ให้คุณเชื่อในความฝัน ความเป็นผู้นำในตัวคุณนะคะ มันจะทำให้คุณไป มันจะทำให้คุณยกระดับจริงๆ แล้วก้าวกระโดดไปสู่ในจุดที่มันจะดีมากๆ หลังจากนี้ไปในชีวิตของคุณนะ เอ็มมองว่าสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ในวันนี้นะ หลังจากชมคลิปนี้เสร็จอะค่ะ เดี๋ยวหลายๆคนนะ จะเห็นถึงอะไรบางอย่าง ความเข้าใจอะไรบางอย่างที่ก่อนหน้านี้ อาจจะไม่ได้เกิดความเข้าใจ แล้วมันอยู่ๆ มันเกิดความเข้าใจ แล้วมันจะไปในทิศทาง ในความเหมือนที่คุณต้องการ เหมือนที่คุณฝันมาตลอดว่าคุณอยากให้คุณใช้ชีวิตไปในทิศทางไหน ชีวิตของคุณไปอยู่ในจุดไหน เป็นแบบไหนนะคะ คุณจะได้ไปอยู่ในจุดนั้น คุณจะเป็นผู้นำนะคะ อ่ะ มันให้เอ็มเห็นแบบนั้นนะ ว่าคุณจะได้เป็นผู้นำ แม้กระทั่งการสืบทอดมาของครอบครัวก็ตาม คุณจะนำทุกๆคนในครอบครัวของคุณ หรือไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ที่หลายๆคนอาจจะทำอาชีพเหมือนคุณ แต่เหมือนคุณจะเป็นผู้นำทุกๆคน เหมือนทุกๆคนต้องคอยดูคุณและตามคุณนะคะ อ่า เป็นไปในทิศทางประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ในวันนี้นะคะ ก็ใครที่ชอบนะคะ ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์เอ็มกันด้วยนะคะ ฝากสนับสนุนช่องเอ็มนะคะ พรใดๆนะคะ อันดีอันประเสริฐในสากลโลกนี้ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปเอ็มในวันนี้นะคะ ก็ขอให้พรอันดีอันประเสริฐในสากลโลกนี้ ส่งพรอันดีประเสริฐงดงามให้กับทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังด้วยค่ะ วันนี้เอ็มขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ